สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูแพทนะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะหาค่า Antilog นะคะทีนี้เราจะมาดูว่าหน้าตาของ Antilog หน้าตาเป็นยังไง ทีนี้ครูก็จะยกตัวอย่างให้พวกเราดูว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงเพื่อที่เราทำความเข้าใจก่อนนะคะที่เราจะไปเรียนตัวอย่างเช่นนะคะ เช่น log 1.34 มีค่าเท่ากับ 0.127 จะได้ว่า Antilog นะคะ Antilog ของ 0.127 ย่อมมีค่าเท่ากับ 1.34 เด็กๆเห็นไหมว่าตัวเลขจะสลับกัน ตัวเลขจะสลับพอมาจากตรงนี้เป็น Antilog ตัวเลขจะสลับกัน เพราะฉะนั้นอีกตัวอย่างเรามาดู คือ log ของ 0.00314 มีค่าเท่ากับ ลบ 2.503 จะได้ว่า Antilog ของอะไรคะเด็กๆก็จะได้เป็น Antilog ของลบ 2.503 ย่อมมีค่าเป็น 0.00314 นะทีนี้เรามาดูสมบัติที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ต่อนะคะลูกสมบัติที่ 1 ครูจะได้ว่าเป็น Antilog นะคะของ m บวก n ย่อมมีค่าเท่ากับ Antilog ของ m คูณกับ Antilog ของ n 2 เป็น Antilog ของ m ลบ n หลายคนก็จะเดาได้เลยนะคะลูกว่าจะได้รูปแบบไหนก็จะเป็น Antilog ของ m ส่วนด้วยนะคะลูก Antilog ของ n ทีนี้อีกหนึ่งความรู้นะคะลูกที่ครูจะให้หนูจะได้เอาไปใช้ต่อนะคะก็จะได้เช่นนะคะลูกเช่น log 10ยกกำลัง4ฐาน10เราก็จะได้เป็น4 log 10ฐาน10ถูกไหมคะเด็กๆทีนี้ log 10ฐาน10มีค่าเป็น1 1คูณกับ4ย่อมมีค่าเป็น4ดังนั้นเราได้ log 4 log 10ยกกำลัง4ฐาน10นะคะมีค่าเท่ากับ4ดังนั้นครูขอเขียนเป็น log ฐาน10อย่างนี้มาเลยก็เป็น log 10ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ4ทีนี้ครูจะหา Antilog ครูก็จะได้เป็น Antilog จากข้างบนเด็กๆดูข้างบน Antilog ของ4ย่อมมีค่าเป็น10ยกกำลัง4นั่นเองทีนี้เรามาดูตัวอย่างประกอบนะคะเพื่อความเข้าใจของพวกเรา เรามาดูนะคะตัวอย่างข้อที่1ครูจะได้ว่าสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้เขากำหนดว่า Antilog ของ 0.4082 มีค่าเท่ากับ 2.56 แล้วเขาให้เราหาค่า n ว่า n จะมีค่าเท่าไหร่ทีนี้เรามาดูซิว่าเราจะทำยังไงเราก็เปลี่ยนรูปก่อนจาก log n มีค่าเท่ากับ 4.4082 เราก็เปลี่ยนมาเป็นเพื่อที่จะหาค่า n เราก็เปลี่ยนมาเป็น Antilog นะคะ Antilog ของ 4.4082 มีค่าเท่ากับ n ทีนี้เราก็จากสมบัติเราก็จะได้เป็น n เปลี่ยนรูปมันนิดนึงเพื่อที่จะให้เข้าสู่สมบัติก็เป็น4บวกกับ 0.4082 มีค่าเป็น n เด็กๆจำสมบัติที่ครูสอนไปเมื่อตะกี้ได้ไหมลูกสมบัตินี้นะคะ m บวก n ก็เปลี่ยนเป็นรูปของผลคูณดังนั้นตรงนี้ก็บวกกันครูก็จะได้เป็น Antilog ของ4คูณกับ Antilog ของ 4082 มีค่าเท่ากับ n อ่ะ เขียนกระจายบรรทัดนิดนึงเพื่อที่จะให้ดูสบายตา อ่ะ ทีนี้เด็กๆดู เด็กๆจำได้ไหมเมื่อตะกี้ครูหาไป หนูเห็นไหมคะว่า Antilog ของ 4 มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4 ตอนนี้แหละ ตรงนี้แหละที่เดี๋ยวครูจะเอาไปใช้นะคะ ก็จะได้เป็น ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ที่ครูได้เมื่อตะกี้ก็คือกลายเป็น 10 ยกกำลัง 4 ตรงนี้สิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก log Antilog ของ 0.4082 มีค่าเท่ากับ 2.56 ตรงนี้ก็เป็น 2.56 มีค่าเท่ากับ n แล้วเราก็จะได้อะไร เราก็จะได้เป็นตรงนี้ก็เป็น 0 ให้ 4 ตัวก็เป็น 10,000 คูณกับ 2.56 เท่ากับ n ทีนี้ n ของเราก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เด็กๆ ก็จะเป็น 25,600 นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบ อันนี้ก็คือจะได้คำตอบตัวที่ 1 นะคะสำหรับข้อ 1 อ่ะ ทีนี้มาข้อ 2 นะคะ เด็กๆ เรามาดูข้อ 2 ข้อ 2 หน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดนึง ทีนี้เราก็มาจัดรูปจาก log n เท่ากับ 0.4082 ลบ 2 เราก็มาเปลี่ยนเป็น Antilog นะคะ Antilog ของ 0.4082 ลบ 2 มีค่าเท่ากับ n อ่ะ ตรงนี้เปลี่ยนปากกานิดนึง ก็จะได้เป็น ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เด็กๆจำสมบัติฝั่งนี้ได้ไหม ลบกัน เราก็จะอยู่เปลี่ยนเป็นรูปนี้ เราก็จะได้เป็น ตรงนี้ก็เป็น Antilog ของ 0.4082 นะคะ ส่วนด้วย Antilog ของ 2 มีค่าเป็น n อ่ะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก ตรงนี้โจทย์เขากำหนดให้ Antilog ของ 0.4082 มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก 2.56 จากความรู้เดิมหนูเห็นไหมคะลูกว่า Antilog ของ 4 มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4 แปลว่าข้อนี้ Antilog ของ 2 ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 10 ยกกำลัง 2 นั่นเอง มีค่าเป็น n ตรงนี้เราก็จะได้ว่า n ก็มีค่าเป็น 2.56 หารด้วยเท่าไหร่ลูก หารด้วย 100 ดังนั้นก็จะได้ว่า n ของเราก็มีค่าเป็น 0.0256 คำตอบก็เป็นตัวนี้ เสร็จไปแล้ว 2 ข้อ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ถ้าเด็กๆดูจะคล้ายๆกับข้อที่ 1 ถูกไหมใครที่จะลองทำเองหนูก็ลอง stop วิดีโอดูก่อนนะคะ stop วิดีโอดูก่อน แล้วก็หยุดชั่วคราวก่อน แล้วก็ลองทำเสร็จแล้วก็ลองมาเช็คดูนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับข้อ 1 นะคะทีนี้ครูก็จะทำให้ดูนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นก็เปลี่ยนเลยนะคะ เพื่อที่เราจะหาค่า n เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะคะลูก ก็จะได้เป็น Antilog ของ 3.4082 มีค่าเท่ากับ n ดังนั้นตรงนี้นะคะลูกก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก ก็จะได้เป็น Antilog ของ 3 บวก 0.4082 ย่อมมีค่าเท่ากับ n เข้าสมบัติก็จะได้เป็น Antilog 3 คูณกับ Antilog ของ 0.4082 เท่ากับ n ตัวนี้ลูกก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก ก็จะกลายเป็น Antilog 3 จากสมบัติเดิมที่เราเมื่อตะกี้ที่เราเรียนมาก็กลายเป็น 10 ยกกำลัง 3 คูณกับตรงนี้ที่เขากำหนดให้ก็คือเป็นเท่าไหร่ลูก 2.56 มีค่าเท่ากับ n เพราะ Antilog ของอะไร Antilog ของ 0.4082 มีค่าเท่ากับ 2.56 ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น 1,000 คูณกับ 2.56 เท่ากับ n แปลว่า n เดียว n เดียวก็จะมีค่าเป็น 2,560 นั่นเอง ก็จะได้คำตอบข้อที่ 3 ทีนี้มาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 หน้าตาแปลกไปละ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนก่อน เราก็เปลี่ยนเหมือนเดิมก็กลายเป็นอะไรคะลูก เป็น Antilog ของลบ 0.5918 เด็กๆคะ เขาให้ค่า 0.4082 มา แปลว่าค่าต้องเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะลูก ตรงนี้มีค่าเป็น n ทีนี้ครูก็จะได้เป็นนะคะ Antilog ของตรงนี้ครูก็จะได้เป็น 0.4082 ทำยังไงให้ติดลบก็คือลบ 1 มีค่าเป็น n ทีนี้เราก็จะทำคล้ายๆข้อ 2 ละ ก็จะกลายเป็น Antilog ของ 0.4082 ส่วนด้วย Antilog ของ 1 มีค่าเท่ากับ n เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ Antilog ที่เขากำหนดให้ก็จะได้เป็น 2.56 ส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก 10 ยกกำลัง 1 นั่นเอง ก็มีค่าเป็น n ดังนั้น 2.56 ส่วนด้วย 10 ก็จะได้ว่า n ย่อมมีค่าเท่ากับ 0.256 นั่นเอง เสร็จไปแล้ว 4 ข้อเห็นไหมคะลูกก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ มาดูข้อนี้ก็คล้ายๆข้อที่ 4 นะคะลูกโจทย์กำหนดให้มาว่า เราก็เปลี่ยนก่อนว่าเปลี่ยนจาก log n เท่ากับลบ 3.5918 ก็เป็น Antilog ของลบ 3.5918 เท่ากับ n เราก็เปลี่ยนให้เกี่ยวข้องกับตัวนี้เหมือนเดิมนะคะลูก ก็จะได้เป็น Antilog ของ กลายเป็น 0.4082 ทำยังไงให้ได้ลบ 3.5918 ก็คือลบ 4 นั่นเอง ก็มีค่าเท่ากับ n เข้าสมบัตินะคะลูก ก็จะได้เป็น Antilog 0.4082 ส่วนด้วย Antilog ของ 4 เท่ากับ n ก็แทนค่าไปก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก ก็จะได้เป็น 2.56 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 4 มีค่าเท่ากับ n ถูกไหมลูก ตรงนี้ก็จะได้เป็น 2.56 ส่วนด้วย 10 ส่วนด้วย 0 4 ตัวก็เป็นส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก ส่วนด้วย 10,000 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าส่วนด้วย 10,000 แล้วนะคะลูก ผลลัพธ์ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก เด็กๆ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น ปึ๊บครูขอย่อนิดนึงก็จะได้เป็น 0.000256 นะคะ มีค่า เป็น n นะคะข้อสุดท้ายของพวกเรานะคะลูก ข้อสุดท้ายของพวกเรา เราก็มาดูนะคะ ข้อนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น Antilog ก่อนลูก ก็เป็น Antilog นะคะ ของ 8.4082 ลบ 10 เท่ากับ n แปลงร่างใหม่ให้ดูง่ายขึ้นขอเปลี่ยนสีก่อน ก็จะกลายเป็น Antilog ของตรงนี้ก็กลายเป็น 8 นะคะลูก บวกกับ 0.4082 แล้วก็ลบ 10 มีค่าเป็น n นะคะลูก เด็กๆมาดูตัวนี้ กับตัวนี้ อุ้ยขอโทษทีกับตัวนี้ ลบกันก็จะได้เป็นลบ2ถูกไหมลูก ก็จะได้เป็น Antilog นะคะ ของอันนี้ก็กลายเป็น 0.4082 ลบ2นะคะ ก็จะเท่ากับ n ก็เข้าสมบัติเราได้ละ ก็กลายเป็น Antilog นะคะลูกของ 0.4082 ส่วนด้วยเป็น Antilog ของ 2 เท่ากับ n ดังนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะได้เป็น 2.56 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 2 มีค่าเท่ากับ n ดังนั้นก็จะได้เป็น 0 จุดหารมาแล้วก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก 0 จุด ขอเขียนแบบรูปเต็มก่อนก็กลายเป็น 2.56 ส่วนด้วย 100 เท่ากับ n ดังนั้น n เดียวก็จะได้เป็นเท่ากับ 0.0256 เป็นคำตอบนะคะ ดังนั้นก็จะประมาณนี้นะคะลูกก็สามารถดูทบทวนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกครูก็จะขอจบคลิปนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าครูมีเวลาเดี๋ยวครูก็จะลงคลิปใหม่ให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ